สบายดีเด้อพี่น้องนะนี่ก็มาลดผักลดหญ้า ให้ดูผักด้วย
อันนี้ผักกระแยง อันนี้ผักคะน้านะคะ คะน้า นี่ต้นพริก ดูมะละกอของเรา มะละกอ มะละกอลูกใหญ่มาก นี่
ไปไปทางนู้นไปไกลๆ
ของงานเราก็จะมีผักทุกอย่างเลย
เปียกมาเลย
เปียกเขา อันนี้มะเขือ มะเขือใบเบลอเลย เขาเรียกว่ามะเขืออะไร มะเขืออือ นี่ เอ
เรียกมะเขือคาย
อ มะเขือคายเหรอ
เออ
อันนี้ต้นดาวเรืองก็มีนะคะ
ไม่รู้มะเขือคายหรือว่ามะเขืออะไร
นี่กัญชาแมว มะเขือ ต้นมะเขือใหญ่มาก ต้นถั่วเราก็มีนะคะ นี่ต้นถั่ว ทำให้มันพัน ก็มีบ่อน้ำ รอบๆก็จะมีผักบุ้งนะคะ บุ้ง ทางนู้นก็จะเป็น ถั่วค่ะ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นแตง ผักบุ้งเราก็มี ผักบุ้ง ต้นพริก นี่นะคะ มะละกอลูกใหญ่มาก ดูนะคะทุกคน คนรดน้ำก็จะอ้วนๆหน่อย <laughs> โอ้ยอย่ามาทางนี้ดิ ธรรมชาติมาก ข้างๆโรงงานปลูกเองทุกอย่างเลยนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกผักอะไร อันนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ดูผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งขึ้นธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ผัก มีทุกอย่าง พืชผักสวนครัวต้นกล้วยแล้วก็มีนะคะ นี่มะละกอเต็มเลยค่ะ ฟักทองเราก็มี ได้กินไปแล้วรอบนึง นี่ค่ะ ฟักทอง ตำลึงเราก็มีนะคะ มีทุกผัก นี่ค่ะ อันนี้ดาวเรือง เดี๋ยววันอาทิตย์จะไปปลูกข้างทางนะคะ มะม่วงต้นแคต้นอ้อยมีหมดค่ะ ข้างในก็จะมีต้นข่านะคะ มีข่า ขนุนก็มีค่ะ มะละกอออกลูก มาดูนะคะ อันนั้นต้นหอมนะคะ ปลูก เวลาทำไข่เจียว ตอนเที่ยง
ไปไปทางนู้น
ต้นหอม
ไปรถตรงนู้นต่อ
เดี๋ยวไปรดข้างในต่อ
กินหน่อย
นี่ค่ะ ผัก คะน้าสวยมาก นี่เด็ด ดึงออกเอาไปกิน เยอะแล้วนะคะ ยังมีอีกเยอะ ถั่ว โอ้จะตก โอ้ นี่ค่ะ ผักบุ้ง
อ่ะกินไหม
กิน สับปะรดเราก็มีนะคะ
ไป
เราต้องเราปลูกทุกอย่าง พยายามไม่อันนี้คือปุ๋ยขี้ควายนะคะ เอามาลง คนรดน้ำ รด
ทำยัง
ธรรมชาติมากๆ เดี๋ยววันอาทิตย์จะมาลงคลิปปลูกดาวเรืองนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ธรรมชาติดูนะคะ รอบๆ
ไปคะ
รอบ เราปลูกทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ รอบๆ ไปแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ